สาวไปจุดตั้งแคมป์เดินไปเข้าห้องน้ำเอะใจลองมองให้ทั่วดูก่อนเจอความพีคในพีคแค่เห็นก็ขนลุกแล้วข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่กลายเป็นอีกหนึ่งบทบาททดสอบจิตใจสำหรับคนชอบท่องเที่ยวแนวธรรมชาติซึ่งบางจุดแม้จะมีสิ่งของอำนวยความสะดวกให้เราก็จริงแต่ด้วยความที่ใกล้ป่าและต้นไม้ทำให้มีแขกไม่ได้รับเชิญปะปนมาด้วยเสมอ ซึ่งมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเผยบรรยากาศห้องน้ำแห่งหนึ่งใกล้กับจุดตั้งแคมป์ซึ่งดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรต้องคิดมากแต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆก็ถึงกับขนลุกหนักมากเลยทีเดียวจากคลิปเผยให้เห็นบริเวณหน้าประตูห้องน้ำซึ่งเมื่อซูมดูใกล้ๆจะพบว่าบนประตูมีตุ๊กแกขนาดใหญ่เกาะอยู่จนทำเอาคิดหนักหากจะต้องเดินผ่านแต่เท่านั้นก็ยังไม่พอเพราะเมื่อลองมองดูดีๆจะเห็นว่าบริเวณด้านหน้าประตูนั้นมีงูอีกหนึ่งตัวเกาะอยู่ที่ไม้กวาดอีกด้วยเรียกว่าเป็นการเผชิญหน้ากันของสองสัตว์ชนิดที่เป็นศัตรูโดยธรรมชาติแต่ทั้งคู่นั้นเลือกโลเคชั่นได้ชวนลำบากใจคนที่ไม่เกี่ยวข้องจริงๆปรากฏว่าคลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลมียอดชมมากกว่า 400,000 ครั้งด้านชาวเน็ตได้เห็นแล้วต่างตกใจกับสถานการณ์ชวนพีคโดยหลายคนก็เชื่อว่าสิ่งที่เจอหน้าห้องน้ำยังหนักขนาดนี้หากเข้าไปในห้องน้ำอาจจะมีอะไรที่น่ากลัวกว่านี้ก็เป็นได้ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ